อ่าวันนี้นะครับ มาถอนกล้ากันนะครับ ไร่ Burat Farm นะครับ ครับดำหญ้าไอ้ดำอัน ลกกาครับมื้อนี้ ปีหกสี่ คือเก้าครับ วานกาเสื้อแยงครับ ปีกายนี่ก็เสื้อแยงปีนี้ก็เสื้อแยงครับนะครับการลกกาแบบง่ายๆเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงของเรานะครับ
เศรษฐกิจพอเพียง
หกสี่ ปีโควิดนะครับโควิดหลายขนาดปีนี้โอ้ยเบิ่งกาเนี่ยครับ เกือบตาย อยู่ในมาเบิ่ง นะครับหาบรอด นะครับ โลก้านะครับ ถอนกล้านะครับแบบง่ายๆนะครับแบบคนขี้ค้านครับ นะ ถอนง่าย นะฮะ คุณครับสองคน ไอ้ผ้าเดียวมัดอยู่ยังมีท่านอยู่ครับกับผู้ลกครับ
ขายหน้าเขา
อืม <laughs> นะครับ ง่ายๆครับถอนกล้า เอาเอาเอาแล้วครับ ไม่ต้องเฮ้ยมือนะครับไม่ต้องลกเนี้ยครับ ข้าวเดียวได้ละ นะครับ ไม่ต้องเนี้ยครับ ครับ ผู้เลยเยอะไปเอสกับเอสด้วยครับเด้อ เศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยทฤษฎีของในหลวงครับ คลิปนี้นะครับก็มีบรรยายแค่นี้เพราะว่าโควิดเยอะปีนี้หกสี่ เพิ่งเด้อรักษาสุขภาพด้วยผู้เรียนก็ได้ <laughs> ครับ